ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับผมหลังหวยออกนะครับก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร สองตัวล่างนะครับสี่ชุดนะครับผม ตรงๆนะครับ <coughs> นะครับผมก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สูตรสองตัวล่างสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเก่า นะครับผม คำนวณย้อนหลังสามงวด นะครับเป็น สูตรระยะสั้นนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับก็คือสูตรเก่านะครับที่เข้าในงวดที่วันที่หนึ่งนะครับ นะครับวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับนี่นะ <coughs> นะครับ ก็คือ สูตรสี่ชุดนะครับ นะครับผมเข้าเข้าแปดสองนะครับผม นะครับนี่นะครับ ก็มาดูสูตรนี้กันต่อนะครับ นะครับผม ก็ตามต่อเลยนะครับในสูตรนี้นะครับจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกสิบบน บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วยหนึ่งนะครับอันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกสิบบน บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับได้ผลลัพธ์ ก็จะบวกด้วยสี่นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ นะครับเริ่มจากงวด ที่ออก สามเจ็ดสองนะครับผม นะครับหลักแสนบวกกันสาม สองครั้งนะครับก็คือเลขสามนะครับ บวกหลักหมื่นก็คือเลขแปด บวกสิบบนก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน <coughs> หลักสิบนะครับ สามบวกสามบวกแปดบวกเจ็ดบวกแปด นะครับผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบเก้านะครับ เราก็จะได้เลขเก้านะครับมาในหลักสิบนะครับ เก้าบวกหนึ่งนะครับก็ได้ศูนย์ นะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนก็คือเลขสาม บวกหลักหมื่นก็คือเลขแปด บวกหลักพันก็คือเลขหก บวกสิบบนนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ สามบวกแปดบวกหกบวกเจ็ดบวกหนึ่ง ผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบห้านะครับ เราก็ได้เลขห้านะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ห้าบวกสี่ นะครับก็ได้เก้า นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบ นะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้ห้า เก้าห้านะครับผม เก้าเก้านะครับ ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์เก้า นะครับก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ เก้า ห้านะครับ ก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือเก้าห้า นะครับเลขเก้าก็เข้าหลักสิบนะครับเลขห้าก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับในงวดต่อไปก็คืองวดที่ออกศูนย์สามเจ็ดนะครับ นะครับหลักแสนก็คือเลขศูนย์นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักหมื่นก็คือเลขสี่ บวกสิบบนก็คือเลขสาม นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกสี่บวกสามบวกแปด ผลลัพธ์ก็คือ สิบห้า นะครับเราก็จะได้เลขห้านะครับมาในหลักสิบ นะครับห้าบวกหนึ่งก็ได้หก ต่อไปนะครับหลักแสนก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหมื่นก็คือเลขสี่ บวกหลักพันก็คือเลขห้า บวกสิบบนก็คือเลขสาม นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ ศูนย์บวกสี่บวกห้าบวกสามบวกหนึ่ง ผลลัพธ์ก็คือ สิบสาม นะครับเราก็จะได้เลขสามนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ สามบวกสี่ก็ได้เจ็ด นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัว ครบนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็ได้ห้าสาม ห้าเจ็ด หกสาม แล้วก็หกเจ็ดนะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ ห้า เจ็ดนะครับ ก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือห้าเจ็ด นะครับ เลขห้าก็เข้าหลักสิบนะครับเลขเจ็ดก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือ งวดที่ออก เจ็ดหกหนึ่งนะครับ เลขล่างก็คือ ห้า เจ็ด นะครับหลักแสนบวกกันสองครั้งก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหมื่นก็คือเลขสามนะครับ บวกสิบบนก็คือเลขหก นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักสิบนะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกสาม บวกหกบวกแปด นะครับผลลัพธ์ก็คือ สิบเจ็ดนะครับ เราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับมาในหลักสิบนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งนะครับก็ได้แปดนะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหมื่นก็คือเลขสาม บวกหลักพันก็คือเลขสอง บวกสิบบนนะครับก็คือเลขหก นะครับบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ ศูนย์บวกสามบวกสองบวกหกบวกหนึ่ง ผลลัพธ์ก็คือ สิบสองนะครับ เราก็จะได้เลขสอง นะครับมาในหลักหน่วย นะครับสองบวกสี่นะครับก็ได้หก นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ สี่ตัวครบ นะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็ได้เจ็ดสอง นะครับเจ็ดหก แปดสอง นะครับแล้วก็แปดหก ก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่ง ธันวาหกสี่นะครับ ผลที่ออกก็คือ แปด สองนะครับ ก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือแปดสอง นะครับ เลขแปดก็เข้าหลักสิบนะครับเลขสองก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ แปดสองนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือ นะครับศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปดนะครับเลขล่างก็คือ แปด สองนะครับ นะครับหลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ ก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับศูนย์บวกศูนย์ บวกเจ็ดบวกห้าบวกแปด ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบนะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักสิบนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งนะครับก็ได้หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกสิบบนนะครับหลักแสนก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด บวกหลักพันนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกสิบบนนะครับ ก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้าบวกหนึ่ง นะครับผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบ นะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ศูนย์บวกสี่นะครับก็ได้สี่ นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ สี่ตัวครบ นะครับผมทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ จากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง สี่นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง สี่ นะครับ ก็ รอลุ้น นะครับ รอผล ในงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ